กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อาจาริยังนมามิพันเตเจ้าค่ะ
เจริญพร
วันนี้มาคนเดียวเจ้าค่ะนมามิ
อ่า <laughs> เจริญพรเจริญพรภาษาที่เกณฑ์สัมปาดีทะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ปกติเราท่อง ต้องเรียกว่าสวดมนต์นะกันอยู่เป็นประจำ
อืมฮึ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ประมาณนั้น
คำนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ๋อสารนัง
เป็นคำ คำที่คุ้นเคยเนาะสารนังสารณะหรือเปล่านะเจ้าค่ะ
อืม สารนังตัวนี้เป็นคำปฏิญาณตนเนาะถ้าถ้าเราสังเกตคำนี้จะเป็นคำที่เราเวลาที่จะเริ่มพิธี จะบอกว่าเป็นคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็ได้ นะแล้วก็ในสมัยก่อนคำคำนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลตอนที่ จะเริ่มบวชบรรพชาเป็นสามเณรสมัยก่อน นะเนี่ยเป็นคำบวชด้วยเหมือนกัน เรียกว่าการบวชว่าติสรณคมนูปสัมปทา นะครับก็คือการเข้าถึงไตรสรณคมนั่นเอง มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นะถ้าเราจะแปลว่าอย่างนั้น นะเพราะนั้นถ้าโยมสังเกตนะก่อนที่เราจะรับศีลใช่ไหม เราก็จะพุทธังสรณังคัจฉามินะธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะ
แปลทั้งประโยคแปลว่าอะไรเจ้าคะ
อ่าคัจฉามิมิจำได้ไหมมิต้องขึ้นประธานว่าข้าพเจ้า นะ อ่าคัจฉามิขอถึง ขอถึงสรพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า สรณังว่าเป็นที่พึ่ง โดยธรรมชาติเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะมักแปลว่าสรณังว่าเป็นที่พึ่ง แต่สรณังนั้นมีอีกความหมายหนึ่งแต่ว่าเบียดเบียนได้ด้วย
อ๋อตรงกันข้ามเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่ใช่แปลว่าเบียดเบียนได้ด้วยทีนี้เบียดเบียนอะไร ก็เบียดเบียนเรื่องของ คือเบียดเบียนทำลายกำจัดได้ สาระเนี่ยมีความหมายว่าเบียดเบียนทำลายกำจัดได้
เจ้าค่ะ
เบียดเบียนทำลายกำจัดอะไรก็เบียดเบียนทำลายกำจัดกิเลส
กิเลส
ความเศร้าหมอง อย่างที่เราเข้าใจกันว่าพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังเนี่ยเรามักจะแปลว่าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งนะตลอดชีวิต แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง นะแล้วก็ตติยามปีแม้ครั้งที่สามเรียกว่าการกล่าวยืนยันถึงสามครั้งนั่นเองว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแต่ความหมายอีกความหมายหนึ่งของสาระก็คือการเบียดเบียนการกำจัดการทำลายได้ด้วย
ตรงกันข้ามเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่ใช่ ทีนี้ก็ถามว่าเบียดเบียนกำจัดหรือทำลายอะไร ในความหมายก็คือเบียดเบียนกำจัดทำลายความเศร้าหมองกลุ่มอาสาปิฎกลองตรวจสอบ ดูใจดูนะว่ามีตรงไหนบ้างที่เรามีความสะดุ้งมีความกลัวอยู่ไหมและเราจะนำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นเครื่องกำจัด สิ่งที่เราสะดุ้งกลัวหวาดกลัวความสมองทางใจเราได้อย่างไร เพื่อยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นดังที่ทุกคนตั้งใจเจริญพร
เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คง จบลงด้วย การมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะนะเจ้าค่ะ
เจริญพรและเป็นเครื่องกำจัดปัดเป่าพยันตรายให้เราได้ด้วย
เอาอันตรายได้ด้วย กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร